สวัสดีครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่า เดินกันมาหลุดเดินกันมา ถึงยังบ่ท่านกดติดตามกับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับมีทั้ง มีสองช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งกับ Mushroom Hunter นะครับนักล่าเห็ด Channel ช่องที่สองก็คือนักล่าเห็ด วี สอง นะครับฝากทั้งสองช่องนะครับช่อง ช่องหลักนะครับมีผู้ติดตามประมาณอยู่ หกพัน กว่าคนนะครับ ก็โดนปิดสร้างรายได้ไปได้ไปแล้วนะครับ ภายในสามเดือนนะครับเขาให้เขาให้เฮามาไลฟ์สดเก็บชั่วโมงใหม่นะครับแต่นักล่าบ่ทันได้เฮ็ดนะครับบ่ทันได้ตกลง แล้วก็ วี สองก็ฝากนำพี่น้องเพื่อป้องกันนะครับมันมินเมจะถูกปิดสร้างรายได้ไปก็ได้นะครับเฮาบ่ฮู้ มื้อนี้ผมจะมาเว้าเรื่อง ของกล้วยๆนะครับแต่บ่กล้วยนะครับเคล็ดลับที่พี่ที่พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเฮานะครับ นะครับเขามารับชม เฮามื้อนี้เฮาจะมาเล่นเกมกันนะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับกล้วยนะครับ นี่ครับกล้วยหน่วยเดียว ให้เฮากัด ครั้งเดียวให้ได้สามท่อน พี่น้องเคยเฮ็ดบ่ นะครับคิดพิจารณานะครับนี่คือเกร็ดความรู้นะครับดูนักล่าจะจะเฮ็ดให้ดูนะครับ นักล่าเฮ็ด นะครับจะเฮ็ดให้ดูนะครับ กล้วยหน่วยเดียวนะพี่น้องนี่หน่วยเดียวนี่ กัดครั้งเดียว ให้ได้สามเทื่อมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเนาะเป็นไปบ่ได้นะครับถ้าเฮาบ่มีความรู้บ่มี ความสามารถบ่มีไหวพริบปฏิภาณนะครับ นะครับเฮากัดเทื่อเดียว ก็เห็นแต่ว่าเฮากัด อันนี้เปลือกมันติดนะครับผมก็อนุญาตออก ที่จะกัดกินนะครับ กัดทีเดียวก็ได้แค่สองท่อนนะครับนี่โทษนะครับ ก็ได้แค่สองท่อนนะครับ กัดทีเดียวนะครับคือกัดแบบผมเมืองนะครับ อันนี้เราจะมาเข้าสู่ การกัดครั้งเดียวได้สามท่อนดูดีๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเราบ่ได้มาตัวกันบ่ได้มา อันนั้นกันนะครับนี่กัดทีเดียวได้สามท่อนดูดีๆเด้อพี่น้องเบิ่งกันครับครับเข้ามา สามท่อนบ่ครับ สามท่อนบ่ครับ
นั่นเป็นอย่างที่กูคิดเลย
ชมอีกครับ ชมอีกครับชมอีกชมอีกนะครับชมอีกนะครับ
เป็นอย่างที่กูคิดเลย
กัดทีเดียวเดี๋ยวสามท่อนนะครับชมอีกนะครับชมอีกนะครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับเบิ่งดีๆครับ
กลัวแล้วให้เฮ็ดจั่งซี้
สามท่อนนะครับเห็นมอกัดทีเดียวเดี๋ยวสามท่อนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับ มาติดตามนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับหากว่าชอบคอมเมนต์ นี่คอนเทนต์นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับ ช่องทางทุกวันนี้มันมีหลายช่องทางนะครับถึงแม้ว่าบียูเพิ่นเปิดสร้างรายได้เฮาบ่ได้นะครับเฮาก็ยังมีเบอร์โทรศัพท์พร้อมเพย์นะครับคิดว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับนักล่าเห็ด Channel นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด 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 สาม หนึ่ง เก้า นะครับ กดได้นะครับพร้อมเพย์นะครับเนาะขอบคุณครับ ปิดลูก